สวัสดีค่ะวลีค่ะเคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในลังไขค่ค่ะประมาณ7เซนได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนานะก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ3ามปีค่ะพอประมาณเข้าปีที่3าะค่ะเริ่มมีอาการปวดปวดมากขึ้นปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละก็เลยทำการาไปหาคุณหมอพอไปก็ไปทำการตรวจ เอกซเรย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะประมาณน่าจะประมาณ15ื่นได้ค่ะทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะใช่แล้วคุณหมอก,ก็บอกว่าเป็นเนื้องอกในรังไขค่ค่ะประมาณ7เซนได้แล้วก็มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลยเกิดจากภาวะที่ประจําเดือนมีการฝังตัวไว้ค่ะที่ไม่หลุดออกมาแบณนี้ก็ ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกตินาะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรคะ่ะแล้วก็พอดีเพื่อนนะคะเห็น <he hn, S 2> ในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราดเนาะพอดีเพื่อนอยู่ที่บริษัทแฮปปี้เอ็มพีเอ็มอยู่ก็เลยบอกว่างั้นลองเอาผลิตภัณฑ์ไปทานดูใช่ก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีสม้มทานไปประมาณอาทิตย์ กว่าได้ค่ะจะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้นแต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุดใช่ปะพอตอนเย็นนะคะ่ะอาบน้ําก็จะมีหลุดออกมาเลยจะจากช่องคลอดค่ะประมาณเท่าลกแมวเลยจะเป็นเหมือนใยใยหรือเหมือนเลือดเสียค่ะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่ก็เปรียเท่ากับลกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ,ะเริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแ,แลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกําลังล้างออกมาใช่แล้วก็พอประมาณเดือนที่2อที่3ก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะทุกวันนี้ก็ประจําเดือนก็มาปกติแล้วขอบคุณพอเรตีนนะคะที่ทําให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตประจําวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ